สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดคือระบบสารสนเทศของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ซึ่งช่วยให้ผู้ยื่นคำขอสามารถพิมพ์ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้กอไก่ คุรุสภา สี่จุดศูนย์ ขอไข่ Smart Self เค เอส พี ขอควาย เค เอส พี Self Service งองู เค เอส พี Center Service คำถามข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นความรู้ใหม่ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ทางคุรุสภานะครับ ได้จัดทำขึ้นมา เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่เป็นสมาชิก ได้สามารถเข้ามาตรวจสอบนะครับ พวกใบอนุญาตต่างๆ ผ่าน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ก็เลยอยากจะถามว่าระบบที่เขาทำขึ้นมาใหม่นี้ มันมีชื่อระบบว่าอะไร เฉลยทุกท่านจะต้องตอบ คอควายครับ เค เอส พี Self Service เป็นระบบที่สามารถให้สมาชิกเข้าไปดูข้อมูลแบบ อิเล็กทรอนิกส์หรือแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็เพิ่งจัดทำขึ้นมาเมื่อ สาม สองสามปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้เวลาที่เราจะเข้าไปเช็คข้อมูล ก็จะเป็นการเช็คจากเว็บไซต์ของคุรุสภาโดยตรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางด้านของ คุรุสภานะครับ ก็ได้ทำระบบเพิ่มมาอีกหนึ่งระบบ ก็เรียกว่า เค เอส พี Self Service นี่แหละครับ ฉะนั้นหลายๆท่านที่ตอบคำถามเข้ามาแล้วก็ใช้งานบ่อยเนี่ยก็ตอบได้อย่างถูกต้องนะครับ เป็น คำถามเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ถ้าท่านใดตอบข้อกอไก่ขอไข่มานะครับ รวมถึงงองูเนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่ผิด อ่ะไปดูหน้าตาของเจ้าระบบนี้กันหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เค เอส พี Self Service ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกของคุรุสภาอยู่แล้ว ใช้เพื่อการตรวจสอบนะครับปริ้นเอกสารเพื่อมาแสดงพวกนี้ นะครับ ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกกับระบบก็ไปสมัครสมาชิก ข้อมูลในการสมัครสมาชิกนะหลักๆก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขรหัส ใบประกอบวิชาชีพพวกนี้นะครับ ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่เคยใช้งานมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่า ไม่ต้อง อกังวล ถ้าลืมในส่วนของรหัส เขาเรียกว่ารหัส สมาชิกของคุรุสภาเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบในระบบตัวนี้ได้นะครับ อ่ะก็นำเสนอทุกท่านเพียงเท่านี้ ก็ยืนยันคำตอบข้อนี้นะครับ ระบบ สารสนเทศของสำนักงานเลขาธิการ คุรุสภานะครับ ที่ทำขึ้นมาใหม่ก็คือข้อคอควายครับ เค เอส พี Self Service ครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ